เนี่ยจะเอากิเลสไปแก้กิเลสมันแก้ได้ตรงไหน เขาไม่ดูใจเจ้าของ มันเลยแก้เจ้าของไม่ได้ แก้ตัวเองไม่เป็นใจหาความชุ่มความเย็นแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ละ ไม่แต่ความอยาก ความอยากที่ไหนมันจะทำให้คนเย็นมันจะมีความรุ่มร้อนแต่เราไม่รู้ไง ที่จิตมันคิดไปทุกขณะขณะขณะนั่นแหละมันอยู่ไม่เป็นมันร้อน เหมือนคนมันได้เต้นไปเต้นมามันเอาเท้าไปเหยียบไฟมันก็เต้นแรงเต้นกา จิตใจเราเหมือนกันแหละมันอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆมันเย็น มันสบายใจมัน มีแต่ความปรุงความแต่งทั้งวันมันจะเอาอะไร เป็นความสุขมันมีแต่ทุกข์แต่ใจแล้วมันหยาบเราก็เข้าใจว่า สิ่งนั้นมันจะให้ความสุข แล้วก็หลอกเจ้าของไว้เฉย ต้องทำจิตให้มันนิ่งให้มัน สงบอยู่ดิ มันจะได้เห็น ความนิ่งความสงบมันเป็นความสุขแค่ไหน ท่านจะไปพูดทำไม อนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ท่านไม่ได้บอกความวุ่นวี่วุ่นวายตรงไหน อันนี้ว่าบุญนั่นแหละ บุญความวุ่นวายมันเคยมีตรงไหนความวุ่นวายมันมีแต่ทุกข์ ความสงบต่างหากมันเป็นบุญเป็นความสุข มาละเลยหัวใจเสียจนไม่รู้ว่าจะไปแก้ตรงไหน เลยกลายเป็นเวลาใจมันไปสร้างอะไรขึ้นมาแล้วก็ตามมันไปจนเกิดปัญหา กิเลสหนาขึ้นจนเป็นรูปธรรมไปแก้ตรงนั้นเดี๋ยวมันก็เข้าไม่ถึงจุดสักทีหนึ่ง ผู้ภาวนานั่น จะแก้เจ้าของได้ เพื่ออาศัยทำจิตให้มีความสงบ จะพบต้นตอของมันเจ้าปัญหาคือตรงนี้เองมันออกไปจากตรงนี้เอง ถ้ามัน สกัดอยู่ตรงนี้แล้วเรื่องนั้นก็ไม่ออกไปละ มีสติดูอยู่กับตัวเจ้าของมันวันอย่าให้มันออกไปสิ ออกหาแต่เรื่องมันอยู่ในร่มดีๆแล้ววิ่งออกไปตากแดดตากลม อยู่เฉยๆไม่เป็น สร้างแต่ปัญหา มาเผาลนตัวเอง หลอกเจ้าของ อย่างนั้นดีสิ่งนี้เลิศ สุดท้ายมาเจ้าของก็เสียเปรียบกิเลส ก็จะรู้ตัวก็สายเกินแก้ซะแล้ว เหมือนคนนักโทษทั้งหลายไปติดคุกติดตารางแล้วถึงเลยมา สารภาพผิด ไปคิดได้อย่างเงี้ยมันสายเกินนะ นี่ไปลงนรกแล้วถึงอย่าไปคิดไปคิดอะไรอย่าไปทัน